สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมพบกับเราสองคนอีกแล้วกับเรื่องราวอัปเดตนะครับที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับอ้าวในสัปดาห์นี้เนี่ยเรามีเรื่องราวที่น่าสนใจที่เป็นประเด็นร้อนอย่างหนึ่งเลยเป็นประเด็นชาติเลยเพราะว่า
ใช่อือหือ ค่ะ ระดับชาติเลยนะ
ระดับชาติเกิดขึ้นที่จีน
ร้อนด้วย อืมค่ะ
นะแล้วก็มันมีความเกี่ยวเนื่องกับ เขาเรียกว่าเป็นตัวน้องหญิงเคยเห็นไหมที่เขาชอบโพสต์กันเวลาไปเที่ยวฮ่องกงเนี่ยมันจะมีเป็ดยักษ์สีเหลืองที่ลอยอยู่ในอ่าวฮ่องกง
อ่ะฮะ อ๋อ แต่คือ
เป็นลูกบอลแบบว่าเป็นยางเป่าลมเข้าไป
เป็นยางเป็ด คือถ้าบ้านเราก็มีขายนะ เป็นเป็ดตัวยางๆแต่ตัวเล็ก
อ่าอ่า
ไอเด็กให้เด็กเวลาเล่นน้ำอาบน้ำเอามาลอย
ใช่ อ่า ถูกต้อง
ก็น่ารักดีนี่
น่ารักดีเพราะว่าเป็นแบบว่าเหมือนกับเวลานักท่องเที่ยวไปที่ฮ่องกงเขาก็จะไปถ่ายรูปกัน
เออ กับเป็ดแต่นะของเขาเป็ดยักษ์
กับเป็ดยักษ์ ใช่นะมันมีประเด็นที่ประเทศจีนครับเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนในปี
อ่า อ่ะฮะ
2532 เมื่อวันที่ 4 มิถุนายนเกี่ยวกับเรื่องของการสังหารประชาชนที่จัตุรัสเทียนอันเหมิน
อือหือ ถ้าเป็นบ้านเราก็พฤษภาธมิฬไปเรียกร้องประชาธิปไตยแล้วก็มีคนล้มหายตายจากหนีเข้าป่าไปก็มี
อะไรอะไรประมาณนั้น อืม ถูกต้อง เพราะว่าทหารเขาก็ไปจัดการด้วยการใช้รถถังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการเผยแพร่ภาพ
จีนเขาก็มี อืม ค่ะ
โดยการที่มีอย่างเช่นนะครับผมก็มีศิลปิน
อ่าฮะ
นะเป็นศิลปินอ้าย เหวยเหวยนะครับผมของจีน
อ่าเป็นคนดังอายุมากหน่อย
อืม
อาจจะเกิดทันรุ่นปี 2532
ใช่นะเขาไปโพสต์รูปนะครับในทวิตเตอร์ของเขานะครับผมถึงเรื่องราวของข้อพิพาทนะครับเกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์จตุรัสเทียนอันเหมินเมื่อ
อืม
20 กว่าปีก่อนเนี่ย
ใช่
ด้วยการตัดต่อเอารูปเป็ดเนี่ยไปแปะทับรถถังที่แบบว่ากำลังจะไปปราบ
อ่า
กลุ่มผู้ชุมนุม
ถ้าเกิด ก็คือจีนเขาจะแบบว่าเขาไม่ใช่ประชาธิปไตยใช่ไหม
เคร่ง เขาเป็นคอมมิวนิสต์ครับ
อ่าถ้า
ปกครองด้วยทหาร
ถูกต้องถ้าเกิดจะเอาภาพนั้น
อืม อืม
มาเผยแพร่อาจจะโดนจับได้
อืม ดูรุนแรง
ถ้าเอามาดัดแปลงแล้วเผยแพร่
อืม มันดูน่ารัก
อะไรอย่างนั้น
แต่ไม่เป็นอย่างนั้น
อ้าว
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางการจีนก็สั่งห้ามนะครับผมเผยแพร่ภาพต่างๆเกี่ยวกับการตัดต่อเอารูปเป็ดยักษ์สีเหลืองเนี่ยนะครับที่อ่าวฮ่องกงเนี่ยมาเผยแพร่ในอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์
ไม่ได้
หรือแม้กระทั่งการค้นหารูปเป็ดยักษ์สีเหลืองเนี่ยก็ไปพานโกดห้ามค้นหาด้วย
search ใน Google จะ search คำว่าเป็ดยักษ์
ไป search ปุ๊บนี่ถ้าเขาหน่วยงานเขาไป
เป็ดเหลือง
search เจอว่าเฮ้ยบ้านนี้เนี่ย search รูปเป็ดยักษ์สีเหลือง
เป็นปัญหาอีก
ติดคุก เนี่ยอันนี้คือเป็นระบบคอมมิวนิสต์
เยอะไปไหมอ่ะ เกิดเด็กจะทำรายงานว่าต้องมีรูปเป็ดอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้แล้ว
อ่า
โอ
นั่นนะสินะอัน้นี้ก็คือเราก็จะได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องราวของการปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์ก็คือปกครองด้วยทหารนะแจกคูปองไปซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตแจกคูปองไปเพื่อซื้ออาหารใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม ใช่ อะไรอย่างนั้น เออ
คือทุกคนไม่มีคนรวยไม่มีคนจนก็คือจะเท่าเทียมกันหมดเพราะว่า คือเงินจ่ายด้วยรัฐบาลเขาอยู่ด้วยรัฐบาล
ปัจจุบันนี้ก็อย่างนั้น
ก็เป็นอย่างนั้นขึ้นรถม้เมล์อะไรต่างๆก็เป็นสวัสดิการของเขา
โอ ไม่น่าเชื่อเนาะ
เพราะฉะนั้นคนที่จะรวยก็จะรวยอยู่กลุ่มหนึ่งเท่านั้นเอง
เออ กลุ่มที่
เป็นฝ่ายปกครอง
อ๋อ
อะไรประมาณอย่างนั้นนะครับเขาก็จะมองระบอบคอมมิวนิสต์เป็นแบบนี้
เออ อือหือ
วันนี้เราก็เลยมารำลึกถึงเหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นเมื่อ 24 ปีก่อนนั่นก็คือเหตุการณ์ที่รัฐบาลนะครับเข้าไปกวาดล้างนะครับผู้ชุมนุมในจัตุรัสเทียนอันเหมินนั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้คนล้มหายตายจาก
อือหือ ใช่ อืม
มีนักศึกษานะครับมี กรรมกรมีประชาชนนะครับที่ไม่มีอาวุธเนี่ยเขาก็ไปเรียกร้องสิทธิประชาธิปไตยกันแล้วก็ต้องสูญเสียชีวิตกันไป
ใช่เขาเห็นเขาบอกว่าตอนที่สูญเสียคือเสียไปเยอะใช่ไหมคะแล้วเขาก็ทางรัฐบาลนี่จัดการแบบว่าเอาศพไปฝังให้เองเลยนะ
อืม อืม อืม
ทำเป็นสุสานของที่แห่งนั้นเลยนะแต่ห้ามญาติเข้าไปเยี่ยม
อืม อืมนะ
ก็เยอะเหมือนกันเนาะเออ
<laughs> นะอ่ะเป็นเรื่องราวซีเรียสซีเรียสแต่ก็รู้ไว้นะครับว่าเพื่อนบ้านเรานี่มีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างนะอ่ะตอนนี้ไปดูดีกว่าแบรนด์ดังฝีมือคนไทยระดับโลก
อ่ะฮะ อือฮึ ค่ะ ใช่ อ่ะ ถูกต้องตอนแรกหญิงก็คิดเอ๊ะมีแบรนด์อะไรมั่งนะของคนไทยแล้วก็มาอ่านแบรนด์ชื่อนี้ชื่อว่าเมซงทาคุยะ
อืม โอ้ฟังเป็นญี่ปุ่นนะ
เอ๊ะ เออแล้วมันแบรนด์ดังระดับเป็นฝีมือคนไทยยังไง
อ่า อินเตอร์เลยใช่ไหมอ่า
เขาบอกว่าอินเตอร์เขาบอกว่าเป็นธุรกิจ
ครับ
luxury ก็เป็นพวกพีเตอร์มี iPhone ใช่ไหม
อืม
มี iPod iPad ใช่ไหม
อืม
ไอ้ก็คือไอ้อุปกรณ์กรอบอ่ะ
อ๋อกรอบกรอบมุเคสมือถืออะไรอย่างเงี้ยอ่า
กรอบที่ใส่ปลอก อะไรพวกนั้นเอาไว้เปลี่ยนเก๋ๆ
อืม
แบรนด์เมซงทาคุยะเนี่ยก็ใช้หนัง
อืม
ในการทำแต่ว่าเจ้าของแบรนด์เขาไม่ใช่คนไทยจริงๆ
อืม
เขาเป็นชาวต่างชาติ
อืม
แต่ว่าก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ผลิตในไทยนะแบรนด์เนี้ยเขาผลิตที่ฝรั่งเศส
อืม อืม อื
เพราะเขาคิดว่าคือทั่วโลกก็จะรู้กันว่าถ้าเป็นพวก
ม ครับ
luxury พวกอุปกรณ์เสริมอะไรพวกเนี้ยนะ
อืม ครับ
ฝรั่งเศสจะมีชื่อเสียง
อืม
ช่างฝีมือก็จะมีชื่อเสียงวัตถุดิบก็จะดี
ใช่ครับ
ก็แบรนด์เมซงทาคุยะเนี่ยเขาก็ไปตั้งรกรากอยู่ที่นั่นปรากฏว่าทำสักพักไม่ work
อืม
เขาบอกว่าเขาก็เลยหันมาที่เมืองไทยเมื่อปี
ครับ
2007 นี่เองเขาบอกว่าเขาก็รู้มาทั่วโลกเริ่มรู้แล้วนะว่าช่างฝีมือภาคเหนือคนไทยเนี่ยเจ๋งสุดๆ
อืม อืม อืม
เขาก็เลยมาที่ภาคเหนือเลยแล้วเขาก็บอกว่าใช้ช่างฝีมือไทยแล้ววัตถุดิบต่างๆเนี่ยก็มีส่วนหนึ่งที่เป็นของไทยและส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากข้างนอกเขาบอกว่าหลังจากที่เขามาผลิตในไทยอ่ะจนถึงปัจจุบันแบรนด์เขาก็โด่งดังขึ้น
อืม อืม ครับ อืมมีคนซื้อสินค้าเยอะแยะ
ถูกต้องก็เลยพาดหัวว่าเป็นฝีมือคนไทยไงเพราะว่าเป็นนายช่างของคนไทยแล้วแบรนด์เนี้ยเขามีความพิเศษที่เขาไม่ใช้แบบว่าเครื่องจักรเขาใช้แบบตอกมือทุกอันอ่า
อืม ครับ อืม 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 handmade อืมนะครับผมอ่ะก็ลองดูแล้วกันใครที่สนใจก็ลองไป
อือหือ
search หาดูข้อมูลหรือว่าไปซื้อสินค้าของแบรนด์นี้ได้เลย
ค่ะ ถูกต้องอือหือ
นะครับผมเมซงทาคุยะ
ถูกต้องค่ะ
ครับอ่ะเดี๋ยวไปพักกันก่อนช่วงหน้าเกษตรศาสตร์นำไทยครับ
ค่ะ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด สตาร์ซันชายผงาดรับ AEC เต็มสูบ ส่งคาร่าพลัสและสินค้าอีกหลายแบรนด์ตีกินตลาดอาเซียนทุกพื้นที่ 4 พันธมิตรผนึกกำลัง เจาะกำแพงขายตรงจีน กระแสปรับ CEO ประกันร้อนฉ่า AIA ผ่าตัดยกเครื่องครั้งใหญ่ เปิดซิงสมาคมขายตรงใหม่ TDNA ประกาศนโยบายเร่งด่วนมุ่งชำแหละแก้กฎหมาย ธุรกิจแฟรนไชส์ไทยยังเฟื่อง ห่วงบุคลากรขาดกระทบขยายสาขา มิลกี้เวย์เน็ตเวิร์กอหังกา ใช้ใบละพันฟาดหัวสื่อขายตรง ตลาดรถนำเข้าพังพินาศ DSI สั่งกวาดล้างทั่วประเทศ หัวแดงสบช่องรุกตลาดนมเปรี้ยว ดันโยเกิร์ต UST ถีบตัวทิ้งคู่แข่ง ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ได้ทุกแผงทั่วประเทศเลยนะครับ
กลับมาในช่วงนี้เกษตรศาสตร์นำไทยนะครับ ต้องขอบคุณสถาบัน
วิจัย
วิจัย
สถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
นะอันนี้รู้จริงเพราะว่าอยู่ใกล้ชิด
นี่ก็น่าจะรู้เพราะเขาเป็นพิธีกรให้เขา
นะครับผมในสัปดาห์นี้เราจะพาไปกินไอศครีมกันแต่ว่าไอศครีมที่
<laughs> ค่ะ ถูกต้อง
วันนี้จะพาไปเป็นไอศครีมที่ทำจากนมแพะ
อ่า
น้องบอยบอกว่า
อร่อย
พิเศษอร่อย
และมีสอนทำด้วยนะ
ถูกต้อง
โอ
นะเป็น้ เขาเรียกว่าเป็น ผลิตภัณฑ์นะครับที่แปรรูปมาจาก
ถูกต้อง
วัวนมวัวไอ้นมแพะนมแพะ
ก็ นมแพะอันนี้อาจารย์เขาอยู่ที่
ปกติเราได้กินไอศครีมนมวัวตอนนี้เป็นนมแพะ
ใช่อันนี้ แล้วก็อันนี้คืออาจารย์เขาอยู่ที่วิทยาเขตกำแพงแสนนครปฐมอยู่ใกล้ลาดลี
ครับ อืม
ก็ลาดลีมีแพะ
อืม
ก็เลยไปเอานมแพะมาทำ
ครับ
อ่า
จะเป็นแบบไหนไปชมครับ
ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องไอศครีมสมุนไพรครับแต่ว่าจะเป็นสมุนไพรชนิดอะไรรวมไปถึงสรรพคุณจะช่วยเรื่องของอะไรนั้นจะมาพูดคุยกันในช่วงนี้แหละครับแต่ถ้าเห็นหน้าฟังชื่อปุ๊บ ต้องบอกว่าร้องอ๋อทันทีครับกับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นะฮะสศิธรนาคทองครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงฮะวันนี้ปกติอาจารย์จะทำเรื่องของนมแพะ
ค่ะ
วันนี้นมแพะด้วยไหมฮะ
วันนี้ก็ทำนมแพะอีกค่ะ
ยังเป็นส่วนผสมของนมแพะอยู่
ใช่
แสดงว่าเอานมแพะมาทำไอศครีมถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แต่ว่าพิเศษไปกว่านั้นอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปครับว่าจะใช้สมุนไพรเข้ามาเป็นส่วนผสมเป็นเครื่องปรุงด้วย
ใช่
แต่สมุนไพรที่อาจารย์นำมานี่เป็นอะไรฮะ
เป็นสมุนไพรคล้ายๆกับสมุนไพรพื้นบ้านธรรมดาเนี่ยค่ะ
ครับ
นะคะ ก็จะมี เอาความเป็นสมุนไพรเข้ามาเล่นกับนมแพะ
อ๋อขิงข่าตะไคร้
นะคะ โอ้ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
ไม่ขนาดนั้นใช่ไหมโอ้รสชาติไม่ค่อยเข้ากันวันนี้เป็นอะไรฮะ
วันนี้เป็นรางจืดค่ะ
รางจืด
ค่ะ
กับ
ฝาง
อ๋อมีสองตัวรางจืดกับฝาง
มีสองตัวค่ะ
ตอนนี้ทำแค่สองอย่าง
ตอนนี้จริงๆเราทำมากกว่านั้นนะคะเรามีเรื่องของใบเตยใส่ว่านหางจระเข้ก็มีแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือดอกอัญชันค่ะที่เราเอา
ครับ อัญชัน นี่เอาเฉพาะสีมาไหมครับหรือว่าแต่ละอย่างมีสรรพคุณหมดเลย
แต่ละอย่างก็จะมีสรรพคุณของตัวเองและบางตัวเนี่ยจะมีสีมาเป็นลูกเล่นส่วนผสมของไอศครีมให้ด้วยโดยที่เราไม่ต้องแต่งเติมสีเข้าไป
ครับ แต่ว่าวันนี้ที่จะมาสาธิตแล้วว่าเป็นเมนูแนะนำเป็นอะไรบ้างครับวันนี้จะเป็น
ค่ะ เป็นรางจืดกับฝางค่ะ
รางจืด กับฝางโอ้คราวนี้รางจืดผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะยังนึกภาพไม่ออกว่าเอ๊ะเจ้าต้นรางจืดเนี่ยลักษณะเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าทำไมอาจารย์ได้ถึงคิดค้นเอาสมุนไพรเหล่านี้มาปรับปรุงทำเป็นไอศครีมสมุนไพรฮะเริ่มต้นได้ยังไงครับ
ก็เริ่มต้นจากเมื่อประมาณกรกฎาที่ผ่านมาเราไปออกงาน
ครับ
Milk Lover นะคะที่จัดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เสร็จแล้วก็อยากจะนำเสนอรูปแบบใหม่ของไอศครีมนมแพะ
อืม เอาวันนั้นเราเอาอะไรไปโชว์ครับวันนั้น
ที่ วันนั้นก็เอาไปเต็มรูปแบบที่เคยออกรายการเกษตรศาสตร์นำไทยเนี่ยแหละค่ะทั้ง
ก็เป็นนมแพะไอศครีม
ทุกอย่างทั้งไอศครีมโยเกิร์ต เต้าหวยคุกกี้ออกหมดแล้ว
ครับผม
คราวนี้เราก็รู้สึกว่าถ้าคนติดตามเรามาตลอดเนี่ยเราก็อยากจะมีอะไรใหม่ๆนำเสนอให้
อืมครับ
นะคะแล้วก็ก็เลยมานั่งคิดว่าจะทำอะไรดีก็เลยได้ไอเดียว่าถ้าอย่างนั้นเราน่าจะเอาสมุนไพรเข้ามาใช้ในไอศครีมนะคะเพราะว่าสมุนไพรก็มีสรรพคุณที่ดีอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ
นมแพะเองก็มีประโยชน์
ทำไมถึงเลือกเป็นรางจืดครับอาจารย์ฮะ
ด้วยความที่ปีนี้อย.นะคะประกาศว่ารางจืดเนี่ยเป็นสมุนไพรแห่งปี
ของปีนี้
ของปีนี้
ฮะ
ค่ะก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยรางจืดจะเป็นตัวหนึ่งที่เราให้ความสนใจประกอบกับว่าที่ศูนย์ผลิตผลจากสัตว์เนี่ยเรามีต้นรางจืดอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นวัตถุดิบเราก็หาไม่ยาก
อืม ครับ อ๋อ ครับผม
นะคะเราก็เลยเอา รางจืด ลงมาเล่นดู
ครับ
นะคะ
ลักษณะต้นลักษณะใบเขาเป็นยังไงบ้างฮะตอนนี้
ลักษณะต้นก็เหมือนกับไม้เลื้อยนะคะเป็นไม้เถาธรรมดาแล้วก็เป็นใบขนาดกลางๆนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็สามารถทานได้ทุกส่วนตั้งแต่รากลำต้นแล้วก็ใบนะคะแต่ว่าที่เอามาทานเพื่อจะแก้พิษกันส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของใบ
โอ้ อ๋อแต่ครั้งนี้เรานำใบมาทำใช่ไหมครับผม
นะคะ ก็เอาใบมาค่ะ
ถ้ามาถึงรางจืดคุณผู้ชมฮะสรรพคุณผมก็ยังนึกไม่ออกเอ๊ะสรรพคุณรางจืดจะช่วยอะไรบ้างครับอาจารย์นะ
ค่ะ ค่ะก็ในสมุนไพรรางจืดเนี่ยนะคะก็เขาจะบอกว่าแก้พวกพิษทั้งหลายนะคะช่วยในการถอนพิษ
อ๋อ ครับ
นะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของ เป็นยาระบายนะคะแล้วก็
อืม
พิษไม่ว่าจะเกิดจากอะไรก็ตามสามารถที่จะทำให้ขับพิษออกไปได้แล้วก็ทำให้ตับเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงขึ้น
ครับ ว้า
นะคะ
ว แล้วแบบนี้คือสรรพคุณเราก็ทราบกันแล้วฮะ
ค่ะ
มีกลิ่นรสชาติถ้าใส่กับไอศครีมปุ๊บเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ฮะ
รางจืดไม่มีกลิ่นไม่มีรสชาติเลย
สีเขาจะเป็น
นะคะ สีก็จะออกเหมือน ถ้าเราเหมือนกับเราทานชา
ครับ
ร้อนสีก็จะออกเหมือนน้ำตาลอ่อนๆ
อ๋อสีน้ำตาลนะฮะ
ค่ะอมเขียวเล็กๆเนี่ยค่ะ
นี่คือได้มาจากใบของเขา
ก็เลย ค่ะค่ะใช่แต่ถามว่า
อ๋อ
มีกลิ่นมีรสชาติอะไรไหมไม่มีค่ะเพราะฉะนั้นหลายท่านเนี่ยก็จะนิยมเอารางจืดมาต้มกับน้ำร้อนนะคะแล้วก็ดื่มเป็นชาแทนชาร้อนค่ะ
ครับผม ครับ ครับผมคราวนี้อีกหนึ่งตัวฮะฝาง
ค่ะ
ต้นเขาเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
ฝางก็จะเป็นคล้ายๆกับต้นไม้ยืนต้นเนี่ยนะคะขนาดกลางแล้วก็ส่วนใหญ่ที่เราจะเอามาเล่นก็คือลำต้นแล้วก็คือจะเอาตรงแก่นของเขานะคะ
ครับ แก่นด้านในเขาเลยนะอาจารย์ครับ
แก่นค่ะข้างในค่ะ
ต้นเขาใหญ่ไหมอาจารย์ครับ
ต้นขนาดกลางธรรมดาค่ะส่วนใหญ่ก็จะอยู่แถวเมืองกาญ
อ๋อ ครับผม
นะคะเพราะว่าครั้งนี้ที่เราได้ฝางมาเล่นเนี่ยก็คือเพื่อนที่อยู่เมืองกาญเนี่ย เอามาฝากที่กาญจนบุรีนะคะเอามาฝาก
อ๋ออันนั้นเป็น
เราก็เลยมี คือเขาตั้งใจให้เรามาต้มเพื่อจะทานเป็นน้ำสมุนไพรดื่มที่บ้าน
ฮะ อ๋อครับ
ค่ะคราวนี้พอเราต้มแล้วเราก็รู้สึกว่าคิดถึงน้ำยาอุทัยอ่ะ
อ๋อฮะ
ค่ะก็จริงๆแล้วน้ำยาอุทัยก็มาจากฝาง
อ๋อสีเขาจะเรียกว่าเป็นสีแดง
ก็จะได้ออกสีแดงสีชมพูเพราะฉะนั้นในสมัยโบราณเนี่ยเขาจะเอาฝางมา
ออกแดงแดง
นอกจากจะเรื่องของ สีผสมอาหารแล้วบางครั้งก็เป็นสีย้อมผ้า
ครับ ครับผม
ค่ะครั้งนี้ก็เราก็จะได้ไอศครีมโดยที่เราไม่ต้องแต่งเติมสีเราก็จะได้สีของฝางกลิ่นหอมอ่อนๆซึ่งไม่ได้แบบรุนแรงเหมือนกับกลิ่น
อ๋อ ครับ
สังเคราะห์อย่างกรณีที่เป็น กลิ่นพวกสตรอเบอรี่อะไรต่างๆอย่างนั้นนะคะ
ครับ อย่างฝางเนี่ยเอาแก่นเข้ามาเลยใช่ไหมอาจารย์ครับ
เอาแก่นมาแล้วก็มาต้ม
ต้ม
ค่ะต้มแล้วก็สีแดงก็จะออกมาในขณะที่น้ำกำลังร้อนและกำลังเดือด
ฮะ